Sifu นะครับเราควรจะอัพสกิลอะไรติดตัวหรือว่า Permanent Unlock ก่อนดีนะครับผมก่อนอื่นคือว่า Permanent Unlock คือการอัพสกิลนั้นๆนะครับตามจำนวนที่สกิลบอกไว้ พออัพเต็มแล้วนะครับจะขึ้นว่าแบบนี้เป็นสีชมพูขึ้นมา และก็ จะใช้สกิลนี้ติดตัวได้ตลอดเวลานั่นเองครับ ถัดมาสกิลอะไรที่ควรอัพก่อนนะครับผมจะไล่ตามความสำคัญเลยนะครับ อันแรกก็คือว่า Environmental Mastery นะครับก็คือการโยนของในฉากต่างๆครับการเตะของการโยนขวดทำให้ศัตรูมัน stun ครับแล้วก็ผ่านฉากบางฉากได้ง่ายขึ้น ถัดมาคือ Charged Backfist นะครับถ้าชาร์จหมัดเราสามารถชาร์จหมัดรอศัตรูโจมตีได้นะครับเพื่อ stun ศัตรูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราใช้กับอาวุธประเภทมีดดาบนะครับจะเป็นการชาร์จแทง ศัตรูทีเดียวตายได้นะครับผมแล้วก็เวลาใช้ก็ให้ใช้คู่กับท่าจิ้มตาจะเป็นการ stun ก่อนแล้วก็ชาร์จรอแบบนี้เลยครับเอาไว้เป็นท่าฆ่าพวก mini boss นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใช้กับอาวุธประเภท ไม้หรือว่าพวกไม้กวาดอย่างเงี้ยครับไม้พลองจะเป็นการ sweep ศัตรูให้ล้มได้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ท่าถัดมานะครับที่ผมแนะนำมากๆเลยก็คือท่าต่อยเป้านะครับผมหรือว่า cross punch นะครับกดขึ้นขึ้นต่อย เวลาใช้ก็ให้เรารอจังหวะที่ศัตรูมันโจมตีมาแล้วก็สวนกลับไปนะครับศัตรูมันจะ stun จากนั้นเราก็สามารถโยนศัตรูไปมาได้จับทุ่มได้นะครับผม ก็คือมีประโยชน์มากเวลาเรา ต้องการจับศัตรูโยนจากที่สูงอย่างเงี้ยเราก็ cross punch ไปก่อนครับแล้วก็โยนลงมา อีกอย่างคือถ้าเกิดเราใช้เป็นไม้พลองนะครับจะเป็นท่าแทง แบบนี้นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยชนกำแพงแล้วก็ตกจากที่สูงได้นะครับดีมากๆเลยนะฮะ อีกอย่างก็คือเวลาเรากด cross punch นะครับแล้วก็กดท่าต่อยหนักเนี่ยมันจะเป็นหมัดกรงเล็บนะครับที่ทำ damage ได้ไวแล้วก็แรงมากๆเลยนะฮะ ถัดมาเป็นท่าโฟกัสนะครับก็คือ vertical strike focus ท่านี้มันจะ stun ศัตรูนานมากๆนะครับผมแต่ว่าใช้หลอดโฟกัสสองหลอดนะครับผม วิธีเพิ่มหลอดโฟกัสก็ให้เราไปอัปเกรดจากรูปปั้นนะครับผมที่เป็นจุดอัพสกิลตัวนี้นะครับอัพสองครั้งก็จะเป็นการเพิ่มหนึ่งหลอดส่วนวิธีใช้ก็ให้เน้นใช้กับศัตรูที่เป็นพวก mini boss นะครับพวกกังฟูต่างๆ Raining Strike นะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นท่าปราบบอสนะครับผมก็คือคิดอะไรไม่ออกนะครับหลังจาก parry ได้หรือว่าบล็อกได้ก็ใช้ท่านี้วนไปวนมานะครับผมก็สามารถเพิ่มหลอด structure ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ Chasing Trip Kick นะครับผมหลังจากที่เราผลักศัตรูได้ก็ให้กดปุ่มต่อยหนักจะเป็นการตามไปเตะนะครับท่านี้ให้เราใช้คู่กับ Palm Strike นะครับลงขึ้นต่อยอ่ะ พอใช้แล้วก็ Chasing ตามไปนะครับท่านี้ทั้งผลักศัตรูชนกำแพงทำให้ศัตรูล้มด้วยแล้วก็ทำ damage แรงด้วยนะครับสามารถต่อยซ้ำได้อีกผมมองว่าเป็นท่าที่มันฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับแล้วก็ถัดมาคือ Slide Kick นะครับเอาไว้เวลาต้องการทำให้ศัตรูล้มลงแล้วก็วิ่งไปสไลด์อันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับสั้นๆ ถัดมาคือ Weapon Mastery นะครับ Weapon Mastery ก็คือเกมนี้มันอาวุธค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ก็คือพอใช้อาวุธจนหมดแล้วนะครับ จนหักแล้วเนี่ยสามารถเอาอาวุธไปขว้างต่อได้อีก ก็ถือว่าเป็นการใช้อาวุธได้อย่างคุ้มค่านะครับ ถัดมาก็คือ Weapon Catch นะครับ อันนี้เอาไว้รับของจากศัตรูนะครับ รับของที่โยนมา มันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราที่ชอบขว้างของใส่เราอ่ะเราสามารถที่จะใช้ท่านี้จับของแล้วขว้างกลับได้นะครับผม สุดท้ายคือ Strong Sweep Focus นะครับ ถ้าเตะขาให้ศัตรูล้มลงนะครับ ก็เหมาะกับการใช้กับศัตรูที่มีอาวุธอยู่กับมือนะครับทำให้ล้มลงแล้วก็อาวุธหล่นลงมา แต่ท่านี้นะครับมองว่าเราสามารถใช้ Eye Strike แล้วก็เตะขาธรรมดาทดแทนได้เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า Strong Sweep Focus เนี่ยมันจะเร็วกว่าแค่นั้นเองนะครับ ก็แล้วแต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับกับเทคนิคต่างๆที่ผมรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นจากประสบการณ์ของผมนะ ก็แต่ละคนก็อาจจะมีสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับ แชร์ประสบการณ์การเล่นนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ ชมผลงานหรือว่าไลฟ์สดได้ในโอกาสต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ